สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาเปิดตู้ฟรีกัน ก็ตู้ฟรีเนี่ยมันจะมีอยู่สองตู้ด้วยกันเนาะ คือตู้ของสงครามเลือดพันปีกับตู้ที่เป็นเทศกาลเนาะ โดยตู้สงครามเลือดพันปีเนี่ยเขาจะออกให้ได้หนึ่งตัวละคร แล้วก็จะเป็นห้าดาวแน่นอนเนาะ โดยก็สามารถดูได้นะว่าออกตัวละครอะไรได้บ้าง ก็คือจริงๆมันออกได้ตั้งแต่ ตัวละคร แรกสุดของสงครามเลือดพันปีเลยเนาะ ยันยันตัวปัจจุบันล่าสุดเลยก็คืออิชินมาซากิก็สามารถออกได้หมดเลยเนาะ ก็สุ่มๆเอามาหนึ่งตัวละคร กับอีกตู้หนึ่งเป็นตู้ฟรีที่สามารถกดได้ฟรีสิบวัน โดยวันที่สิบจะการันตีให้หนึ่งตัวเนาะ ก็กดติดต่อกันสิบวันไปก็ มีแต่เทศกาลล้วนๆเนาะสำหรับตู้นี้ ตัวละครก็ออกเทศกาลตั้งแต่เราก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะ มีใครสามารถออกได้บ้างก็ ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้พันปีก่อนละกันเนาะ กดได้หนึ่งครั้งป่ะ มาดูว่า จะได้ใคร แต่น่าจะซ้ำแหละ
この姿の正しき名は
อุ้ย
クインシー・フォルシセンデヒ。
ไอ้นี่มัน คิวเก้ ก็ถือว่าโอเคนะ เพิ่มคัมภีร์ ไม่แย่ ออกตัวค่อนข้างใหม่ด้วย อ่ะ เรามาดูตู้ฟรีวันที่หนึ่งกันบ้างเนาะ ป่ะ จะลุงหรือเปล่า ผีเสื้อ สองตัว เงียบ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันวันที่สองต่อเนาะ มา วันที่สองนะ ไป ลุงไหม สอง สองตัว สามตัว ปฏิเสธว่ะ
今年はだるま落としでパーッと盛り上がろうぜ。
อิจิโกะปีใหม่ กี่ทับแล้ววะ
平和のためには。
คิดว่าผีเสื้อสามตัวเมื่อกี้นี่แบบ จะไม่ปฏิเสธซะแล้ว น่า น่าจะไม่มีเล็ดลอดมาหรอกมั้ง ได้กบปีใหม่มา ตู้ฟรีวันที่สามเนาะมาดูว่าจะได้รุงหรือเปล่า ผีเสื้อกี่ตัวเอ่ย สองสาม ปฏิเสธ คิดว่าจะไม่ซะละ
どうした？もっと俺を楽しませろ。
ว่าอีกแล้วโดชตา รู้สึกกิมจอร่างนี้ก็อยู่ๆก็รักขึ้นมานะ มาจน น่าจะตัวเดียวแหละ ปฏิเสธ อ่ะ ได้กิมจอมาเนาะในวันที่สาม เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปลุ้นวันถัดไปต่อ มา วันที่สี่ มาดูว่าจะลงต่อเนื่องหรือเปล่า ผีเสื้อกี่ตัว หนึ่งตัว ปฏิเสธ ไม่ โอเค ทองไป
神の名にかけて。
ไปดูวันถัดไป มา มาดูวันที่ห้ากันเนาะว่าจะลุงปะ จริงๆรอบนี้ก็ถือว่าลุงค่อนข้างเยอะอยู่นะ อ่ะ ลุงอีกแล้ว มา
この世界のすべてに
โอ้โห
平和の祈りを捧げよう。
ฮาริเบล ฮาริเบลร่างคริสต์มาส
あの人。
มีสักตัวไหม ไหนๆมันก็ไม่ได้ปฏิเสธอยู่แล้ว มันมาเป็นลุงแบบนี้ สักตัวไหม อีกสักหนึ่ง ไม่น่าได้ปะ ได้ฮาริเบลมา โอเค เดี๋ยวไปลุ้นวันถัดไป มาตู้ฟรีวันที่หกดูซิ ลุงหรืออีกหรือไม่ ผีเสื้อสองตัว อุ้ย ปฏิเสธ ทำไมรู้สึกรอบนี้ตู้ฟรีค่อนข้างดวงมานั่นน่ะ
別に楽しくないとは言ってないでしょ。
ได้ลิลูกะว่ะ ก็ ก็โอเคอยู่นะ ตัวค่อนข้างใหม่เลยแหละ อยู่หน้าปกซะด้วย หน้าปกตู้เลย ก็ ก็โอเคนะ น่าจะตัวเดียวแหละปฏิเสธ รู้สึกรอบนี้ตู้ฟรีดูดวงมาอยู่เหมือนกันนะ ได้ตัว ได้ตัว ห้าดาวค่อนข้างเยอะอยู่รอบนี้ มาตู้ฟรีวันที่เจ็ดมาดูกัน ลุงอีกไหม รู้สึกรอบนี้ลุงค่อนข้างเยอะ แต่เดี๋ยวพอพูดจะลุงปะ <laughs> ผีเสื้อสามตัวเพื่อ
わしを動かすのはすべて。
โอเค วันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กาชาวันที่แปดนะ จะลุงอีกหรือเปล่า รู้สึกรอบนี้ลุงค่อนข้างออกมาดี ชมไม่ได้เลย ทองใส่ อ่ะ เหลืออีก เหลือเก้ากับสิบเนาะ โอเค มาวันสุดท้ายเนาะ ก่อนการันตีมาดูว่าเราจะได้ลุงหรือเปล่า หรือว่าหมดแล้ว เพราะรู้สึกรอบนี้ก็ลุงค่อนข้างถือว่าบ่อยอยู่ ผีเสื้อสองตัว โอเค ไปรอดูการันตีดีกว่า ว่าจะได้ใคร มาเรามาเปิดกาชาการันตีกันเนาะว่าวันสุดท้ายเราจะได้ใครเนาะ เดี๋ยวขอดูตัวละครหน่อย เราลืมไปแล้วว่าเราไม่มีใครบ้างนะ เราน่าจะไม่มีแค่เนม โยรุ กิมจอ ลูเคีย แล้วก็ลูเคียอีก ลูเคียปีใหม่ น่าจะแค่นี้เนาะ ประมาณนี้ ก็ ก็เยอะแต่น่าจะซ้ำแหละ ไป การันตี จัดไป จะออกสองตัวหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
あやかしちゃうわ、まやかしや。
โอ้โห ห้าทับห้าอย่างนะตัวนี้ มีอีกสักหนึ่งไหมโหได้ตัวอย่างเก่าเลยอิราโกะอายาคาชิ เก่าจัดโหอิราโกะตัวเดียวด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเราได้อะไรมาบ้างสิบวัน รวมๆให้ดู ก็ตัวละครที่เราได้มาเนาะก็มีโกะปีใหม่ มีกิมจอเนาะ แล้วก็มีฮาริเบล มีริลูกะ แล้วก็ฮิราโกะ ก็มีห้าตัวละครเนาะ ก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าก็ซ้ำหมดเลย เดี๋ยวเราไปไล่ดูสิว่าแต่ละคนเราทับเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย กิมจอเนี่ยจำได้ว่าห้าทับห้าแล้ว น่าจะรีข้างหลังอยู่ หรือเปล่า กริมอ๋อรีข้างหลังอยู่จริงด้วย ออก เอส พี ไหม ถ้าออกคือจะดีมาก ถึงจะไม่ได้ใช้ก็ตาม ขอได้หรือไม่ โอ้ยคีก็ได้ ไม่ไม่ได้ต่างหรอก ไม่ได้ใช้อยู่ดี <laughs> ถัดไปโกะปีใหม่ โกะปีใหม่ โกะปีใหม่น่าจะเพิ่งได้มาทับหรือสองอ๋อสาม กลายเป็นสามไป ให้โกะเป็นสาม ถัดไปเป็นลิลูกะแดง ลิลูกะแดงนี่จริงๆได้มาคือแบบ แล้วเดี๋ยวมาอยู่หลังตู้สิ้นเดือนอีก อ่ะสอง กลายเป็นสองทับ มีใครอีกปะ ฮาริเบลกับ ฮาริเบลกับ เอ่อ อายาคาชิ ฮิราโกะ ฮิราโกะ อายาคาชินี่มีช่วงหนึ่งได้บ่อยอยู่ ห้าทับห้าพอดี สุดยอด ตัวสุดท้าย ฮาริเบล ฮาริเบลน่าจะมีแค่ทับเดียวเนาะ ตัวนี้ก็น่าจะกลายเป็นสอง ฮาริเบล มันลิงก์มันไม่ได้ใช้แล้วอะสิ โอเคก็ตู้ฟรีถือว่าออกลุ้งค่อนข้างดีเนาะสำหรับรอบนี้ของเราค่อนข้างใช้ได้เลยถึงตัวละครมันจะค่อนข้างก็ไม่ได้ออกตัวที่ได้ใช้สักเท่าไหร่ก็ตามตัวที่ไม่มีก็ยังคงไม่มีต่อไปเนาะโอเคก็สำหรับคลิปกดตู้ฟรีสิบวันก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย